สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่อง ARC 300S นะครับของแบรนด์ Kovet นะครับทุกคนนะ ARC 300S ของแบรนด์ Kovet นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง ARC 300S นะครับ เป็นรุ่น 300S นะครับ ตัวนี้หน้าเครื่องจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปุ่มด้านซ้ายมือนะครับ ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายมือ ตัวนี้นะครับเป็น ถ้าไฟ LED ตัวนี้ติดที่โหมด welding นะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของการ พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ พร้อมใช้สำหรับงานเชื่อมนะครับ ส่วนมา Arc Stick นะครับ Arc Sticking แล้วกันนะครับ Arc Sticking นะครับ เมื่อกดปุ๊บเนี่ยเราต้องตั้งค่าทันทีนะครับ ไม่งั้นมันจะเด้งเข้าไปที่โหมด welding เหมือนเดิมนะครับ กดปุ๊บเราก็หมุนตั้งค่าเลยนะครับ ตัวนี้ตัว Arc Sticking คือ เป็นตัว ถ้าเกิดอีกระบบหนึ่งคือระบบ Hot Start นั่นเองนะครับ การให้กระแสไฟช่วงเริ่มต้นนะครับ ในการ Arc Start นั่นเองนะครับเนาะในการเริ่มต้นเชื่อมนั่นเองนะครับ จะช่วยในเรื่องของการ burn ผิวนะครับ ชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นไล่คราบน้ำมันหรือไล่ความชื้นนั่นเองนะครับเนาะตัวนี้จะใช้โหมดอยู่ Arc Sticking นะครับ เป็นระบบ Hot Start นะครับนะโอเคนะครับ ต่อมานะครับ Arc Force นะครับ Arc Force ตัวนี้นะครับเป็นฟังก์ชัน นะครับ รักษาเขาเรียกว่ารักษาความเสถียรของระยะ Arc นะครับเนาะตัวนี้คือพูดง่ายๆบางช่างบางคนเขาจะเรียกเป็น รูปแบบคือ ระบบป้องกันลวดติดนั่นเองนะครับเนาะคือจะรักษา การ จ่ายแรงดันไฟนะครับ ในระยะ arc ที่แตกต่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะ arc ที่ห่างนะครับ ระยะ arc ที่ห่างนะก็จะในการลดแรงดันไฟลงนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะ arc ระยะ arc ที่ชิดนะครับ มันก็จะเพิ่มแรงดันไฟเพื่อไม่ให้ลวดมันเกิดการดับหรือติดชิ้นงานนั่นเองนะครับเนาะนะครับ ตัวนี้จะเป็น 3 ไฟ LED เมื่อเรา ทิ้งไว้ปุ๊บมันจะเด้งกลับมาที่สถานะ welding เหมือนเดิมแบบนี้นะครับเนาะนะครับ ส่วนปุ่มฝั่งนี้นะครับ จะเป็นปุ่มฟังก์ชัน REM คือรีโมทนะครับ จะใช้ควบคู่กับตัวนี้นะครับ เป็นรีโมท นะครับ ในการควบคุม กระแสไฟนะครับ กระแสไฟผ่านหรือเป็นระบบ foot switch ก็ได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ปิดอยู่นะครับ ถ้าเราจะเปิดใช้งานเราก็หมุนนี้นะครับนี่หมุน นี่ on off เราปิดไว้นะครับนะ ถัดมานะครับ ที่ปุ่ม VRD นะครับ เป็นระบบโหมด VRD นะครับ VRD นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้ หมุน on หรือ off นะครับเนาะถ้าเปิดแล้วก็ on แบบนี้ ปิดแล้วก็ off แบบนี้นะครับ VRD คืออะไร ระบบ VRD คือระบบนะครับลดแรงดันไฟหน้าเครื่องนะครับ หรือแรงดันไฟ OCV นั่นเองนะ จากปกติเนี่ยแรงดันไฟ OCV จะออกมาอยู่หน้าเครื่องเนี่ย นะครับ อยู่ประมาณ 80-100 โวลต์โดยประมาณนะครับ ถ้าเกิดเราทำการปิดระบบ VRD นะครับ แรงดันไฟก็จะอยู่ประมาณ 80-100 แต่ถ้าเราเปิด VRD นะครับ ขณะที่เราไม่เชื่อมเนี่ย ตัวแรงดันไฟที่หน้าเครื่องเนี่ย OCV ตัวนี้จะอยู่ ลดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ของตัว แรงดันไฟขาออกนะครับ นะครับ ต่อมานะครับ เราก็ทำการปิดซะถ้าเราไม่ใช้นะครับ ปิดเสร็จปุ๊บนะครับ เมื่อทิ้งไว้ปุ๊บไฟตัวนี้จะดับนะครับ ถ้าเราปิดหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับ อันนี้คือเป็นฟังก์ชันการใช้งานหน้าเครื่องของตัว ARC 300S นะครับ เรามาดู nameplate เพิ่มเติมนะครับ เรามาดูสเปคนะครับบน nameplate ของตัวเครื่อง ARC 300S กันนะครับ ตัวนี้นะครับกระแสไฟสูงสุดจะอยู่ที่ 280 แอมป์นะครับนี่นะ 280 แอมป์นะครับ เชื่อมต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดพักเครื่องเลยเนี่ยจะใช้ได้อยู่ที่ 217 แอมป์นะครับ อันนี้คือ duty cycle 100%นะครับเนาะใช้งานทั้งวันโดยไม่ต้องหยุดพักอยู่ที่ประมาณ 217 แอมป์เพราะฉะนั้นเราใช้เชื่อมทั้งวันถ้าไม่เกิน 217 แอมป์เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งวันเลยนะครับ ตัวนี้จะกระชากไฟสูงสุดในเมื่อเราเปิดเต็ม maximum คือ 280 แอมป์กระชากไฟสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 50 แอมป์นะครับ จะกินไฟสูงสุดอยู่ที่ 50 แอมป์นะ แต่ถ้าเราปรับอยู่ที่ไม่เกิน 217 แอมป์ก็จะกินไฟอยู่ประมาณ 35 แอมป์โดยประมาณนะครับ 35 แอมป์โดยประมาณนะ ถ้าลดลงมาอีกมันก็จะลดลงมาอีกมาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เพราะฉะนั้นเบรกเกอร์ที่ต้องใช้กับเครื่องรุ่นนี้จะต้องประมาณนะครับ 60 แอมป์นะครับ 60 แอมป์ถ้าเราใช้สูงสุดนะครับ ใช้สูงสุดนะครับ ใช้กระแสไฟสูงสุดนะครับนะเอาโอเค อันนี้ก็เป็นลักษณะของนะครับตัวการใช้งานของเครื่อง ARC 300S นะครับ โอเคนะครับ